มันแบบมันยาวเร็วอยู่แล้วแล้วเดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบสไลด์นะ ก็ความยาวอยู่ประมาณเนี่ย
ขอแบบไม่แก่นะคะ
เธอก็หน้าเธอจะดอนเด็กอยู่แล้วจะมาโกงมาแก่อะไรล่ะ กลัวแก่ แบ่งผมตัดแค่สองชั้นนะ แบ่งผมตัดแค่สองชั้นเลย ยกขึ้นมาเลย นะ ชั้นที่หนึ่งจะแบ่งประมาณ จุดเถือกนะ จุดเถือก ไม่ต้องวงไม่ต้องวีอะไรกันแล้ว เอาแบบง่ายๆ ตัดเลย
เอาพันใหม่ค่ะ ได้
ตัดสั้นไปเลย
1,000 บาทค่ะทุกทรงค่ะพร้อมใช้สระใดจ้า จ้า จ้า
ด้านข้างผมจะขึ้นมาสั้นวันคางพอดีนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะยาวกว่านิดนึง
เผื่อผมฟูด้วยนะ
มันฟูอยู่แล้ว ผมเธอน่ะ ผมก็จะยกตัดเลย กรอบทรงประมาณนี้ตัดเลย หวีลากลงมา โรลลิ่งคัดไปเลย มันเชื่อม ดูข้างนี้ โรลลิ่งคัดไปเลย ก็ตัด ได้แล้ว ดูหวีลงมา หวีลงมาแล้วก็ตัด หวีลงมาแล้วก็ตัด อุ้ยเจอผมคัน รีบดึงเลย มีอยู่เส้นเดียว ทีเนี้ยเราจะยกทุยนะ บ๊อบก็จะให้มันมีความทุยด้วย Rolling cut ไป ยกทุยขึ้น ด้านข้างก็กรีดลงมา ยก45องศาแล้วก็ rolling cut มันมีความทุยด้วย ยก ให้มีความทุยขึ้นมานิดนึง หยิบมา rolling cut ไป ด้านข้างดึงมาด้านข้าง45องศาแล้วตัด มา จะทรงอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีความทุยเท่านั้นนะ ดึงมาด้านข้างแล้วก็ตัด rolling cut แล้วก็ผมก็จะ ลากลงมานะ ตัด ขีด ยก45องศาแล้วก็ rolling cut ยกตัด ดึง45องศานะ อยากจะเท่ใช่ไหม
ฮะ
อยากเท่
อยากเซ็กซี่แล้วก็เท
อยากเซ็ก่ซี่แค่นี้เธอยังไม่พออีกเหรอ
อันนี้มันไดได้ใช่ไหม
<laughs> เธอใช้แอปหาคู่ไหมทุกวันนี้
ไม่อะ
เธอเห็นไฮโซไหม
<laughs> หนู ไม่เอา
ไฮโซเก๊กับดารา เอามาดู rolling cut ตัด ดึง45องศานะตัด ค่อยๆนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ลูกค้าอยู่แค่จันทบุรีอ่ะปากซอยเอง <laughs> rolling cut ทรงนี้ค่อนข้างจะตัดยากนะ เมื่อผมลูกค้า อยากโศก แล้วก็ ดึงมาด้านข้างตัด ดึง45องศาแล้วตัด ดึง45 องศา Rolling cut ตัด ความทุย อยู่ระดับ ติ่งหู ไม่ต้องทุยสูงนะเพราะอะไร เดี๋ยวมันเด้งขึ้นไปเองดึงดู ดูความทุยของ โอเค ของเธอแสกข้างไหน
ส่วนมากแสกกลางค่ะบางทีก็แสกค่ะ
เอาสักข้างได้ไหม
กลางค่ะ
โอ้ ปกติข้างนี้พอไหวไหม
หนูไม่ชอบมันจะเด้งกลับมาเป็นตรงกลางเอง
อ่ะกลางก็กลางนะ กรีดมา ชั้นที่2แล้วนะทีนี้ กรีดเหมือนเดิมอ่ะลากมาด้านข้าง rolling cut เจอแต่งานหินๆเลยวันนี้ เพราะแม่ตัดยากนะเจอลูกโอ้ย ก็พอๆกันนะ
ตัดยากเพราะอะไรเหรอคะ
อะไรนะ
มันตัดยากเพราะว่าอะไร
เพราะว่าตึกถล่มสตง
ผมค่ะผม
อะไรนะ
หมายถึงผมค่ะ
ก็มันผมมันอยากโศกมันหนาไงมันไม่มีทรงอะไรเลย เคยได้ยินเสียงเส้นผมตัวเองขาดไหม
หนูไม่รู้อะมันก็
ผมคันอีก
<laughs> สำหรับหนูมันคือเสียงปกติหนูไม่เคยตัดผม
เธอไปอยู่เชียงรายนี่เธอตัดผมบ่อยไหม
นานๆทีเพราะว่า
กลับมาให้แม่ตัดหรือว่าไปตัดที่นู่น
กลับมาให้แม่ตัดกับมีร้านเดียวที่หนูให้ยอมให้ ตัดผมหนู
ที่ไหน
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งแต่ว่าเขาเปิดนานแล้วแหละจริงๆเขาตัดผมชายแล้วหนูไปเห็นเขาตัดผมชายสวยดีแล้วหนูก็เลยลองให้เขาตัดผมหนู
ตัดทรงอะไร
ตอนนั้นไปกับแฟนเก่า
อ๋อ
แล้วก็
เธอไม่ต้องบอกก็ได้ว่าไปกับแฟนเก่า เดี๋ยวจะขายไม่ออกนะเธอ
ตอนนั้นดูดีหมายถึงว่าผมนะ
อ๋อ คือตัดกับป้าเขาแล้วดูดีใช่ไหม
ใช่ส่งหนูดูแล้วทรงมันสวยดีแบบหนูรู้สึกว่าโอเคคนนี้จับผมหนูได้
อืม โอเค
แต่ว่าช่างคนอื่นก็ดีมั้งแต่ว่าหนูไม่เคยลอง
ไม่เคยลองนะ
ใช่ เห็นเขาไปลองกันแล้วเขาผิดหวังกันมาเยอะ
ก็ เอาเลย ก็ กรีดลงมาแล้วก็ตัด Rolling cut ตัดให้มันได้ทรงก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปลงเทคนิค สไลด์อีกทีนะ กรีดลงมา ดึงมา ใกล้ๆอยู่นี่ ลากมา เราต้องเผื่อผมมันเด้งขึ้นมานะเราก็ต้อง อย่าให้มันสั้นมาก เผื่อ จะโศกเผื่อเด้งขึ้น กรีด ลงมาแล้วก็ตัด กรีดลงมา ด้านข้าง ลากลงมา45องศาแล้วก็ rolling cut ไปเลย ชั้นที่2ชั้นที่3ลากลงมาเลย ข้างหน้าเอาสั้นได้ไหม
อ๋อเป็นหน้าม้าเหรอคะ
ไม่เป็นสไลด์
เอาแบบหนูไม่อยากให้มันแบบดูสั้นจนแบบเป็นจะงอยขึ้นไปเวลามันแบบแห้งๆหรือปล่อยอีกธรรมชาติแบบ
ตัดประมาณสักกลางจมูกพอไหม
ได้ได้ค่ะ
เผื่อมันเด้งเต็มที่อยู่ประมาณคิ้ว
อ่าอ่าเอาไม่ให้มันแบบสั้นเกินไป
โอเค แล้วเธอได้งานทำยัง
เออกำลังรอดูอยู่ว่าจะไปทำที่ไหนหรือว่าจะไปต่างประเทศต่อ
สนใจสตงไหม กำลังดังตอนนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ก็ ข้างใหญ่จะตัดนะครับ เป็นผมสไลด์แล้วอยู่ประมาณสัก กลางจมูกเลย ประมาณนี้นะถ้าเด้งขึ้นไปก็อยู่ประมาณคิ้วอ่ะ เผื่อเด้งนะ
อืมไม่เอาเรื่องเยอะเกินไปนะคะ
เอาตัดปลายจมูกกันแล้วกัน
อืม
โรลลิ่งคัท พอไหมวันนี้
ได้อยู่
ได้อยู่
หนูไม่ไว้ผมสั้นนะ
เอาก็เปลี่ยนได้ถึงเวลาเปลี่ยนได้แล้ว
อืม
ก็ rolling cut นะ ลากมาเลย ลากลงมาเลย แล้วเธอเรียนจบอะไรมา
การพัฒนาระหว่างประเทศค่ะ
จบไปเป็นทูตได้ไหม
ได้ค่ะถ้าเกิดสอบติดป
อ้าวี
สิงหานี้น่าจะเปิดรับสมัครสอบเพราะว่าปีที่เรารับตั้งแต่9ถึง30สิงหาคม
คนมันเก่งอะไปทำอะไรก็ได้หมดอ่ะ แล้วเธอไม่สนใจเสริมสวยเหรอ
หนูโอ้ยเข้าตา หนูช่วยแม่ทำอยู่แล้วก็หนูไปเรียนเพิ่มเติมทำสีมา
อ๋อ
ช่วยแม่ทำลูกค้าที่ทำสีค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างอะ
เอ่อดีเพราะว่าหนูชอบทำสี
ดีนะ เออรู้สึกชอบอะนะ
ค่ะ
ก็อันดับแรกต้องรู้สึกชอบรู้สึกรักมันก่อน แล้วมันถึงจะทำได้ดี
อืม
ทีนี้ก็หวีลงมาเลย rolling cut หวีลงมา rolling cut ไป แล้วเธอถนัดทำสีอะไร
สีแฟชั่นกับปิดหงอกก็ได้แต่ส่วนมากจะเป็นแบบทั้งแฟชั่นทั้งปิดหงอกค่ะกันค่ะ
อืม เธอเรียนสิ่งที่มันยากก่อนเลยนะ
<laughs> หนูนึกว่ามันง่าย
ทำสีเนี่ยคือทำยากเลยนะ
เหรอหนูว่าตัดผมยากกว่านะ
มันก็ยากหมดแหละถ้ามันไม่ชอบอ่ะ
อืม น่าจะไม่บานใช่ไหมอ่ะ
มันจะบานยังไงเธอไม่ได้คนอ้วน
กลัวหน้าบาน
เธอหน้าเรียวเธอผอม แต่ไม่อ้วนก็พอ ถ้าอ้วนเนี่ยหน้าบานแน่นอน ตรงนี้ ยืนขึ้นแล้วก็ rolling cut รู้สึกเบาไหม
เบาค่ะ รอผมขึ้นใหม่
เสร็จแล้วก็ยก center ขึ้นนะ ตัดไปปลายทิ้ง ยกขึ้น ยกขึ้นเลย ใช้หลักของทรงเสยมาช่วย เอาปลายออกก่อน ตัดไปปลาย ไล่ผมที่มัน ฝอยๆออก ทีนี้ ผมจะทำการสไลด์นะ สไลด์มันบาง ให้มันบาง คือเราได้ความทุยเราได้ขอบทรงเรียบร้อยแล้ว แบ่งผมเป็นแนวตั้งนะ slicing ออก ไล่ออกไป Back scissor ท้ายทอยตรงเนี้ย มันหนาก็ back ไป Back scissor stroke cut Stroke cut คือเราก็ stroke เลย stroke แบบ ไม่ต้องแบ่งช่วงแบ่งอะไรเลยอ่ะ กูเห็นตรงไหนมันหนาก็ stroke เลย เรียกว่าตัดแบบ feeling ตัดตามความรู้สึก เขย่าเขย่าเขย่า ให้มันยุ่งๆไว้ ทรงนี้ก็ฟูก็ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องดัด ถ้าผมมันตรงมากก็ต้องดัดอีก นี่คือไม่ใดนะ ปล่อยแห้งๆ มันจะได้เซอร์ๆประมาณเนี้ย ชอบไหม ด้านซ้าย ประมาณเนี้ย ถามแม่ดีกว่า คุณแม่ ทรงผมคุณลูกสาวชื่อทรงอะไรทรงนี้ ตอบเดี๋ยวหัวเราะ <laughs> มันเป็นกึ่งบ๊อบใช่ไหมกึ่งทวิกกี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่สั้นมาก มีมาเหมาะกับลูกสาวไหม
<chuckles> เหมาะค่ะ
หัวเราะอย่างเดียวเลย <laughs> อะไร
เหมาะดีว่าเนี่ยแม่ขำมาก
ไม่ต้องกลัวแม่เป็นช่างเสริมสวยอยู่แล้ว อะไรนะ
เซตแบบจับลอนได้ไหมคะ
ได้สิก็เดี๋ยวม้วนเป็นรอนก็ได้ เดี๋ยวเอา ตัดเป็นปกติให้เอาตัดให้เป็นปกติให้ดีก่อน เดี๋ยวค่อยจะม้วนอะไรก็ว่ากันอีกที
ค่ะ ได้
ถ่ายผมย้อนทิ้งหน่อย ก็หมด เธอไป เจาะตุ้มหูที่ไหนมา เธอไปเจาะตุ้มหูที่ไหนมา
โหนานมากตั้งแต่ประถม
อ๋อเหรอ ตุ้มหูตุ้มหู ไถทิ้งขนอ่อนอ่ะ ไถไปถึงใกล้ๆท้ายทอยอ่ะ ใกล้ๆทอยอ่ะ ภาษาช่างเรียกตีนผม วีดันทั้งไทย
อันนี้ตอนมันยาวขึ้นต้องตัดแต่งทรงอีกไหมคะ
ใช่แต่ง
อ๋อ
ทุก2 เดือน
ฮะสองเดือน
2 เดือนก็ตัดแต่งทรง
อืม
ไม่อย่างนั้นมันจะกลายพันธุ์
คืออะไรมันจะฟูเกินไป
มันจะยาวไง
อ๋อ
ที่มีทุยก็จะห้อยลง
อ๋อแต่หนู
ถามแม่แม่เก่งกว่าอาจารย์ใหญ่
ว่าจะไว้ยาว
เอาที่เธอสบายใจเดี๋ยวว่ายาวก็ต้องตัดสั้นอยู่ดี เนี่ยผม แม่เธอเก่งอยู่แล้ว พอย
สวัสดีค่ะ
พอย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 
จ้า ได้ค่ะ
สไลด์
อืมแล้วสะดวกวันไหน พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ จ้า เออ บ่าย 2นะคะ รอแป๊บนึงนะคะ
ตรวจสอบหน้าหูหลังหู
ลูกค้าเคยมาใช้บริการไหมคะ
วีลากลงมา มันก็เข้ากับเธออยู่นะ เซอร์
อ๋อป้าสวนหลวงอ๋อจ้าจ้าจ้า ค่ะ จ้าจ้าค่ะ
เธอจะให้มีแสกกลางไหมตอนม้วนอ่ะ
ควรมีนะถ้ามีมันจะแปลกๆ เหมือนเด็กผู้ชายไหม
มันจะเหมือนเป็นผู้หญิงเลย ม้วนไปแล้วมันจะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย พวกเราไม่ได้เป็นทอม เราเป็นผู้หญิง
ม้วนก็คือใช้แกนเล็กสุดเหรอคะ
กลางๆเล็กมากเดี๋ยวมันหยิก
อ๋อ อ๋อ
มันหยิกแล้วมันแก่เอาไหม
ไม่เอา
แก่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 คนแก่
<laughs> ถ้าเกิดผมสั้นอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้หมดทำได้ได้หมด แต่ควรจะไดเป็น volume นะไม่ควรไดตรง
งั้นก็ได้เป็นฟาร่าก็ได้แล้วสิ
ไม่ได้ เธอข้ามจุดนั้นมาแล้วนะ ถามแม่นี้มันได้ไหมสวาร่า แม่หัวเราะ <laughs> ไม่ใช่ทรงวาร่าไม่มีแล้ว ลืมไปซะ ตอนนี้มีแต่บ๊อบกับเทอร์พิกกี้ตอนเนี้ยผสมกันอยู่
แบบนี้กี่เดือนถึงจะยาวยาวขึ้นมาคะ
เดือนละเซนเธอไปคำนวณเอา
อ๋อ
เดี๋ยวได้เป็น volume จะดูดีกว่านะ
ค่ะ
ไม่ต้องม้วนหรอกมันหยิกไป
อืม
สไลด์ไป สวยมันก็เลิกมันนั้นน่ะ ได้เลย ใส่อาหารผมหน่อย สัก3 4 5กด ใส่ไปที่ปลายให้มันลื่นได้ลื่นๆ
ทรงนี้ไม่เอามันยังจะเซ็กซี่อยู่ใช่ไหม
เซ็กซี่ที่สุดเลยเซ็กซี่แห่งปี ที่แรกจะชวนไถอะไรขัดเลยข้างล่าง แต่เธอไม่เอาอยู่ดีอ่ะ
อะไรคือ undercut แบบส่งผมผู้ชายอะเหรอ
ใช่ ก็ผู้หญิงก็ตัดก็ได้เยอะแยะ
ถ้าถ่ายแล้วมันจะยาวเกินไหม
มันจะสั้นมันจะไม่ยาว
หมายถึงมันจะสั้นกว่านี้เหรอคะ
สั้นสิข้างในมันจะสั้นกว่านี้
หมายถึงข้างในข้างหลังอะเหรอ
ข้างในเนี่ย ไถไปเลย
อ๋อแล้วผมมันก็จะยาวขึ้นมาไม่เท่ากันใช่ไหมอะ
undercut แปลว่า ตัดข้างในสั้นข้างนอกยาว
แล้วเป็นผมก็จะ
มาดูวิธีการไดผมนะครับ ไดมันเข้าทรง ไดอย่างไร
อะไร ชื่ออะไร เออไปเลือดเอาเลือดออกมั่งอ่ะเผื่อมันจะได้ดีขึ้น
อันนี้แว่นสายตาเหรอ
ค่ะ
ต้นสายตาสั้นหรือสายตายาว
แต่ละชั้นค่ะ
อ้าวเหมือนกับช่างใหญ่แล้วอ่านหนังสือเยอะหรือว่าดูเล่นเกมเยอะเนี่ยแม่
หนังสือ
อ่านหนังสือเหรอเขาเรียนเก่งไหม เกียรตินิยมไหม
นะ
หรือไม่ต้องถึงเกียรตินิยมเอาแค่ผ่านก็พอ
เขาเรียนพูดเดี๋ยวเขาต้องอ่านหนังสือ อยากลอง คือครั้งแรก อืม ไอฝัน